สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เมโลดี้มีเรื่องที่กำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียลมาเล่าให้ฟังค่ะ เกี่ยวกับราคาอวัยวะในตลาดมืด มีคนแชร์กันเยอะมากเลยว่าอวัยวะแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่ บางส่วนนี่ราคาพุ่งไปถึง สิบ ล้านบาทเลยนะคะ อย่างปอดนี่ข้างละ เก้าล้านสองแสนบาท ส่วนไตหนึ่งข้างก็ สี่ล้านเจ็ดแสนบาท ตับก็แพงไม่แพ้กัน สี่ล้านหกแสนบาท แม้แต่ผิวหนังก็ซื้อขายกันเป็นตารางนิ้ว ราคานิ้วละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเลยค่ะ พอข่าวนี้แชร์ออกไปเยอะๆ ทางสภากาชาดไทยก็รีบออกมาชี้แจงทันทีว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่มีการซื้อขายอวัยวะคนนะคะ เพราะถ้ามีจริงต้องมีหลักฐานออกมาแล้ว เรื่องนี้มันผิดกฎหมายและผิดจริยธรรมทั้งในไทยและต่างประเทศเลยค่ะ ถ้ามีจริงคงไม่ได้เกิดขึ้นที่บ้านเราแน่นอน รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุพนิชนิวาสวงศ์ จากสภากาชาดไทยยืนยันว่าการปลูกถ่ายอวัยวะในไทยทั้งหมดอยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์รับบริจาค และต้องมาจากการบริจาคด้วยความสมัครใจเท่านั้น มีสองแบบค่ะ คือจากญาติขณะมีชีวิต และจากผู้เสียชีวิตที่แสดงเจตจำนงไว้ก่อน พอผ่าอวัยวะออกมาแล้ว ก็ต้องปลูกถ่ายทันทีนะคะ ไม่สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ ต้องทำโดยแพทย์หลายคนในห้องปฏิบัติการเฉพาะเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเห็นการเตือนคนที่คิดจะขายอวัยวะในตลาดมืดอยู่เรื่อยๆ ว่าผิดกฎหมาย และถ้าหลงผิดไปแลกเงินด้วยร่างกาย อาจไม่ได้เงินเท่าที่คิดก็ได้ค่ะ ฟังแล้วเหมือนการค้าอวัยวะเถื่อนมันก็มีมูลความจริงอยู่บ้างเนอะ เมโลดี้เลยต่อสายตรงหานักอาชญาวิทยาชื่อดัง ดอกเตอร์ตรินโพรักษา ท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ให้ท่านช่วยไขข้อข้องใจว่าตลาดขายอวัยวะในไทยเป็นแค่ข่าวลือหรือมีจริงกันแน่คะ ท่านอาจารย์บอกว่าจะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ถูกต้องครับ การค้าอวัยวะมันมีอยู่ทุกมุมโลก อยู่ที่ว่าหน่วยงานรัฐเราจะทราบหรือไม่ทราบเท่านั้นเอง การค้าอวัยวะเถื่อนต้องทำเป็นกระบวนการ มีการซื้อขายกันในตลาดมืด ซึ่งติดต่อกันทั้งแบบตัวต่อตัว และในอินเทอร์เน็ตที่เรียกว่า dark web ผ่านเอเจนซี่ต่างๆ เหตุผลที่ในไทยยังไม่มีหลักฐานชัดๆ อาจเพราะต่างฝ่ายต่างสมประโยชน์ คนขายได้เงินคนซื้อได้อวัยวะ มันเลยไม่มีการร้องเรียนอะไรเกิดขึ้นค่ะ และถึงแม้การผ่าตัดในบ้านเราจะดูแลโดยศูนย์บริจาค ก็ไม่ได้ยืนยันว่าหมอเถื่อนจะไปเปิดตลาดมืดกันในโรงพยาบาลนะคะ ท่านอาจารย์บอกว่าน่าจะเป็นดินแดนสนธยาที่เจ้าหน้าที่รัฐอาจยังเข้าไม่ถึง ยังรวบรวมข้อมูลได้ไม่มากพอค่ะ ดอกเตอร์ตรินวิเคราะห์ว่าการซื้อขายอวัยวะในตลาดมืดมีทั้งแบบเต็มใจขายเอง ไปจนถึงลักพาตัวไปชำระเลยค่ะ รายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี ระบุว่านอกจากเสนอเงินซื้อและขโมยแล้ว ยังมีวิธีอื่นอีกเยอะเพื่อให้ได้อวัยวะไปขาย เช่นบังคับให้แต่งงานเพื่อบริจาคอวัยวะ เพราะการเป็นคู่สมรสบริจาคอวัยวะได้อย่างถูกกฎหมายในบางประเทศ หรือบังคับด้วยกำลังให้เหยื่อต้องแลกอวัยวะกับเสรีภาพหรือปลดหนี้ และพอได้อวัยวะมาแล้ว ขบวนการพวกนี้จะนำไปฟอกขาวหลายขั้นตอน ให้กลายเป็นอวัยวะที่ถูกบริจาคแบบถูกกฎหมาย หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ ที่ร้ายกว่านั้นคือสามารถเอาค่าใช้จ่ายในการปลูกถ่ายไปเบิกกับบริษัทประกันสุขภาพได้ด้วยค่ะ ถึงวันนี้ในไทยยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าตลาดค้าอวัยวะเถื่อนใหญ่แค่ไหน เพราะยังใหม่สำหรับเจ้าหน้าที่รัฐไทย แต่แหล่งใหญ่และอยู่ใกล้เราที่สุดก็คือฟิลิปปินส์ค่ะ ท่านอาจารย์บอกว่ามีเยอะมาก ความเป็นไปได้สูงที่ในไทยก็มีเช่นกัน เพื่อนบ้านเราทั้งพม่าและกัมพูชาก็มีการซื้อขายผ่านนายหน้า แต่ไม่ได้ผ่าตัดตรงนั้นนะคะ นายหน้าจะทำเอกสารแล้วพาคนขายกับผู้ซื้อไปปลูกถ่ายที่อื่น เช่น อินเดีย หรือแม้แต่ไทยเองก็มีค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เคยมีข่าวจับกุมชายกัมพูชา พร้อมนายหน้าสอง คนแอบเข้ามาในไทย และใช้โรงพยาบาลหรูกลางกรุงเทพเป็นที่ผ่าตัดซื้อขายไต พอเรื่องนี้ผุดขึ้นมาอีกครั้งช่วงนี้ ก็เลยน่ากังวลว่าไทยเราอาจจะกลายเป็นตลาดแห่งใหม่ของการลักลอบขายอวัยวะข้ามชาติหรือเปล่า ทุกวันนี้ตลาดค้าอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือจีน รองลงมาคืออินเดียค่ะ นี่เลยยิ่งชี้ให้เห็นว่าขบวนการค้าอวัยวะเถื่อนอยู่รายล้อมประเทศไทยจริงๆค่ะ คำว่ายังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนจากเจ้าหน้าที่รัฐ อาจตีความได้ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ขบวนการพวกนี้เข้ามาในไทยแล้วนะคะ จริงๆมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐที่จะต้องให้ความตระหนักรู้เรื่องนี้นะคะ มันอาจจะใหม่มากสำหรับประเทศไทย อาจจะไม่รู้ว่ามันมีอยู่ แต่มันมีอยู่จริง และอันตรายด้วยค่ะ เมโลดี้ว่าเรื่องนี้ต้องจับตากันต่อไปค่ะ